สำบายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงบ้านราชนะครับ วันนี้ก็มีคน สนใจในเรื่องของ ว่านถอนพิษนะครับ แต่ว่า ว่านถอนพิษนี่จะมีมากมายหลายอย่างซะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นขมิ้นขาว ไม่ว่าจะเป็นขอทอง ไม่ว่าจะเป็นว่านงูชนิดต่างๆนะครับ วันนี้ หมอแตงก็มีสูตร พิเศษนะครับ สำหรับพวกที่จะแก้พิษแมงมุมกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้หมอแตงไปขุดมาแล้ว แต่ว่าเรามาพาทำกันเลยดีกว่า ว่าทำยังไงถ้าสมมุติว่าโดน แมงมุมกัดนะครับ ตามหมอแตงมาเลยครับ เราก็จะเห็นว่า อ้าว นี่มาดูใกล้ๆ เหมือนตัวแมงมุมเลยนี่มีขา ขาแล้วก็ตัวเหมือนแมงมุมมากเลย อันนี้นะครับ ลำต้นก็จะสีแดงๆสีค้ำๆนะครับ ใบก็จะเหมือนใบ หมากนะครับ คล้ายกัน ทีนี้ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละ พอเราไปเจอในป่าเราก็ขุดมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ มีสองแบบนะครับอย่าจำผิดจำถูกนะครับ นี่นะครับ อันนี้สีขาวครับ ลักษณะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ ตัวนี้ ไม่มีสีแดงขาวทั้งต้นจะมีดอกสวยๆออกตรงนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่ออกดอกเพิ่งเกิดนะครับ ตัวนี้เรียกว่าว่านจูงนาง วันนี้ไม่เอาจูงนาง วันนี้เราจะเอา แมงมุมนะครับ พอเราได้อย่างนี้มาปุ๊บนะครับ เราก็อันนี้เอาไว้ปลูกนะครับนี่ เราปลูกไว้ในกระถางก็ ช่วยให้เวลาเจอแมงมุมมากัดเราก็ใช้ได้เลยเดี๋ยวค่อยไปทำวิธีการนี้ถ้าได้มาหัวหลายๆหัวอย่างนี้เราก็หักเอาสักหัวหนึ่ง เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้เก็บไว้ปลูก ตัวนี้นะครับ มาทำกันยังไงมาดู ล้างก่อนนะครับ ล้างให้สะอาดเลย จะเห็นว่าเป็นตุ่มเป็นจุดเป็นจุดอย่างนี้นะครับ
ผมว่านแมงมุมนะครับ
ได้มะนาวมาแล้วนะครับ อันนี้ติดบ้านไว้ไม่ได้ขาดนะครับ ต้นทนงแดง คลิปที่แล้วบอกไปแล้ว ทีนี้เรามาพูดถึงนี่ว่านแมงมุมนะครับ ได้มาแล้วก็ ปาดเอามะนาว สมมติว่าโดน พิษแมงมุมนะครับ บีบน้ำมะนาวลงไป แล้วก็ฝนนะครับ นี่คือขั้นตอนการฝน วิธีการฝนนะครับ เห็นไหมครับน้ำเปลี่ยนสีแป๊บเดียว ทำปฏิกิริยากับ น้ำมะนาวอย่างดี ฝนให้ข้นๆ พอเริ่มจะเป็นขี้โคลนนะครับ เริ่มเป็นขี้โคลนนี่ก็แสดงว่าใช้ได้ หอมนะครับว่านชนิดนี้พอมาฝนดูแล้ว นี่นะครับอันนี้เราก็เก็บไว้เลย ให้มันเหี่ยวเองแห้งลงไปก็สามารถใช้ได้ ทีนี้ได้น้ำตรงนี้มาแล้วก็นี่นะครับเป็นโคลนๆอย่างนี้ ก็เอาตรงนี้นะครับ พอกลงไปที่บริเวณที่ สมมุติว่ามีแมงมุมมีอะไรกัดเราก็พอกไปอย่างนี้พอกตรงปากแผลนะครับ ส่วนที่เหลือนี่ เราก็ เอาไว้กินก็ได้ ถ้ามันพิษมันแพ้มากเราก็บีบน้ำมะนาวใส่เข้าไปอีกสัก ซีกหนึ่งแล้วก็ผสมน้ำสักประมาณแก้วเป๊กหนึ่งแล้วก็กิน มันก็จะถอนพิษทั้งข้างในทั้งข้างนอกอันนี้พอใส่เข้าไปถ้าเกิดแมงมุมกัดมันก็จะดูดตุ๊บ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  พอดูดตุ๊บตุ๊บตุ๊บสักพักหนึ่งก็จะคลายปวดหายไปเขี้ยวแมลงมุมก็จะเน่าตายอยู่ในนี้ แต่ถ้าสมมุติว่า เราไม่มียามัน กัดแล้ว มันไม่เน่านะครับมันอยู่กับเราเวลาฝนตกฟ้าลงเนี่ย มันจะเหมือนมีอะไรไต่บนผิวหนังเรายุบยับยุบยับนะครับ เอาละครับแต่รู้จักวิธี ทำวิธีรู้ดูต้นออกแล้ว มาดูวิธีทำแล้ว ถ้าเห็นแบบนี้เอามาใช้ได้เลย นะครับถ้าสมมุติว่าแมงมุมกัดปุ๊บนี่ ใช้งานอย่างนี้แหละใช้ได้เลยทันทีเฮ็ดแล้ว ไก่ซวงให้เซาให้ถือหวานถือยาด้วยพี่น้อง